อยากให้เขาให้เขาเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้การอนุรักษ์ในชุมชนของท่านเพื่อที่จะให้ให้มีอาหาร ในวันข้างหน้าเนี่ย สภาวะโลกเราเนี่ยมันแย่นะคะถ้าเราไม่อนุรักษ์วันนี้ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ทำอีกแล้วในวันข้างหน้า
ป่าสมบูรณ์ อาหารปลากุ้งหอยแล้วก็ปูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก
สวัสดีครับนี่คือปฏิบัติการติดตามสื่อมวลชนท้องถิ่นทั่วประเทศที่ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคม ด้วยการผลิตข่าวที่มีคุณภาพในชุมชนของตนเองสู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศนะครับ ภายหลังเกิดเหตุคลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่มจังหวัดชายฝั่งอันดามันของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับจากนั้นภาครัฐได้ขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งอันดามันให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอย่างเต็มรูปแบบ การพัฒนาในครั้งนั้นนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัตถุมีการจ้างงานและการสะพัดของเงินตราจำนวนมหาศาล ทว่าในมุมกลับการพัฒนาอย่างเร่งรีบก็นำมาซึ่งความพินาศย่อยยับของทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยากจะหลีกเลี่ยง หลายพื้นที่ของชายฝั่งอันดามันถูกปรับและเปลี่ยนสู่การพัฒนาป่าชายเลนที่เปรียบเสมือนโรงเรือนอนุบาลสัตว์น้ำตามธรรมชาติถูกตัดโค่นแปรเปลี่ยนเป็นรีสอร์ท อาหารเริ่มขาดแคลน พันธุ์พืชหลายชนิดอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงสูญพันธุ์ เมื่อสัญญาณความหายนะมาเยือนชาวบ้านอ่าวพังงาในอำเภอตะกั่วทุ่ง จึงลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตนเองในการพิทักษ์ป่าชายเลนในฐานะแหล่งผลิตอาหารสำคัญของชุมชน และปฏิบัติการข่าวดีวันนี้เราจะไปติดตามการทำงานของทีมข่าวจากพังงาเคเบิลทีวีที่ได้รับโจทย์สำคัญในการผลิตสกู๊ปข่าวเรื่องนี้กันครับ
อโนไทยงานดี ตำแหน่งช่างภาพตัดต่อพังงาเคเบิลทีวีครับ
ผมศักดิ์ชัยสุคนธชาติทีมข่าวของพังงาเคเบิลเกี่ยวกับเรื่องป่าชายเลนนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากในพังงาของเราเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบ เหมือนกับตู้กับข้าวของชาวบ้านแล้วมันก็เป็นตู้กับข้าวในอดีตที่ยิ่งใหญ่มาตลอด
เราต้องรู้ว่าบริบทของป่าชายเลนก็คือป่าชายเลนเป็นเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงของสัตว์น้ำที่เราบริโภคกันอยู่ในประจำประจำทุกวันไม่ว่าปูปูม้านะครับที่อยู่ในทะเลนะครับก็มาวางไข่ที่ป่าชายเลนปลาตัวใหญ่ๆนะครับปลาตัวใหญ่ก็วางไข่ที่ป่าชายเลนทั้งนั้นครับแล้วก็อนุบาลในป่าชายเลนเพื่อที่จะออกไปในในทะเลลึกนะครับก็ถ้าเราอนุรักษ์ป่าชายเลนไว้สัตว์น้ำก็กลับเข้ามาวางไข่ในพื้นที่ของเราที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับเหมือนกับเราสร้างความมั่นคงตั้งแต่ต้นน้ำครับเพื่อที่จะเป็นสมบัติให้กับเราได้ได้กินได้ใช้ต่อไปในอนาคตไม่ใช่เฉพาะสกู๊ปชิ้นนี้อย่างเดียวนะครับปกติทางช่องพังงาเคเบิลทีวีก็ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมาโดยตลอด
ชาวบ้านในชุมชนบ้านทองหลางและชุมชนบ้านแหลมหิน ตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ชาวบ้านทั้งสองชุมชนนี้อาศัยอยู่ในระบบนิเวศของอ่าวพังงาที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ที่พิเศษกว่าทะเลที่อื่น เพราะอ่าวพังงาเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงสามจังหวัดประกอบด้วยภูเก็ตพังงาและกระบี่โดยมีพื้นที่รวมกัน สี่สิบ ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไร่ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ป่าชายเลนที่เป็นแหล่งอาหารที่ทำมาหากินเป็นตลาดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้าน วันนี้กำลังถูกทำลายทั้งโดยธรรมชาติและน้ำมือของมนุษย์ แต่ความร่วมแรงร่วมใจในการปกป้องฟื้นฟูป่าชายเลนของชาวบ้านแหลมหินและบ้านทองหลาง จะเป็นตัวอย่างในการจัดการฐานทรัพยากรอาหารในท้องถิ่นที่ดีในสกู๊ปข่าวของพวกเขาได้อย่างไร ทีมข่าวจากพังงาเคเบิลทีวี จะต้องลงพื้นที่หาคำตอบครับ
จากพังงาก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ กิโล แล้วช่วงนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านของเขาเป็นกลุ่มออมทรัพย์เขากำลังประชุมเกี่ยวกับเรื่องของป่าชายเลนและการรักษาอยู่พอดีครับ
วันนี้นะคะเราได้มาประชุมกันในการอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านเรานะคะ เนื่องจากที่ว่าป่าชายเลนบ้านเราเนี่ยได้ถูกทำลายไปมาก
ครับหลังจากที่ชาวบ้านเขามีความตระหนักในปัญหาว่าป่าไม้ถูกบุกรุกจากนากุ้งบ้างจากการตัดเผาถ่านมานานแล้วก็ก็เริ่มประชุมและมีการแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อที่จะรักษาผืนป่าผืนนี้ไว้ให้กับลูกหลานในอนาคต ที่สำคัญที่สุดวันนี้นอกจากเรื่องของ แหล่งอาหารที่ได้จากป่าชายเลนเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็ความเข้าใจของชุมชนที่เขาเขาคุยกันเนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เขาปลูกป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่กลับมาก็คือพวกกุ้ง นะเป็นกุ้งเคยเป็นพวกหอยอาหารหอยกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์จากป่าพวกกล้วยไม้นะครับแล้วก็มีพวกอาหารจากทะเลอื่นๆที่เป็นยอดผักต่างๆจากป่าที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็มีเพิ่มเยอะมากครับหลังจากมีการอนุรักษ์แล้วครับ
ที่นี่เองเนี่ยมีจุดดีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือพื้นที่นี้มีตัวฐานทรัพยากรที่เป็นหลักประกันความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยทั้งพื้นที่ชายฝั่งพื้นที่ป่าชายเลนที่มีร่วม สองพัน ไร่ซึ่งมีความสมบูรณ์ตั้งแต่เรื่องของหญ้าทะเลเรื่องอะไรเนี่ยเยอะความจริงก็คือมันเชื่อมโยงไปถึงเขตภูเขาด้วยนะพอลงมาเราลงมาทำงานจริงๆเนี่ยพูดง่ายว่าถ้าเราสร้างความมั่นคงความสมบูรณ์เนี่ยให้กับตัวฐานทรัพยากรที่พี่กล่าวมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นหลักประกันเนี่ยให้กับคนในชุมชนหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยในการ เป็นหลักประกันในเรื่องของอาหารเนี่ยได้เรื่องที่สองก็คือเรื่องของตัวกลุ่มผู้หญิงเองเนี่ยที่เขาทำกิจกรรมทางสังคมอยู่ก่อนแล้วคือเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์มันที่ว่าเนี่ยครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเองเนี่ยโดยศักยภาพเขาเองเนี่ยเขาก็ เป็นคนคนหนุ่มสาวด้วยนะส่วนหนึ่งคนหนุ่มสาวเนี่ย ครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเขาก็มีผ่านประสบการณ์เนี่ยนะครับจากข้างนอกด้วยนะจากเมืองใหญ่เช่นภูเก็ตอะไรนี้ด้วยฉะนั้นอันนี้ก็เป็นต้นทุนสำคัญในการที่จะให้เขามาเป็นตัวตัวหลักในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
สำคัญมากเลย ฐานทรัพยากรอาหารเนี่ยมันจะมาจากในชุมชนบ้านพี่เนี่ยมาจากป่าชายเลนโดยตรงเลยค่ะ ถ้ามันไม่มีแล้วคนในชุมชนจะทำยังไง ชีวิตคนในชุมชนเนี่ยจะกรีดยางแล้วก็มีมีอีกส่วนหนึ่งที่ ที่ต้องไปหากินในในป่าชายเลนเลย คนในชุมชนเนี่ยจะกรีดยางเป็นส่วนใหญ่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไปหางานข้างนอก ในช่วงฤดูฝนเนี่ยเขาไม่มีรายได้เลย ถ้าลงไปป่าชายเลนเนี่ยเขาไม่ต้องออกตังค์สักบาทหนึ่งก็ขึ้นมา มีผักมีผักติดมือมา
อันนี้ได้ต้นใหญ่แล้ว ที่เมื่อตะกี้เนี่ยผมได้คุยกับหน่วยลาดตระเวนเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ป่าชายเลนของหมู่ที่สี่ตำบลหล่อยูงบ้านทองหลางนะครับที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียว ที่สำคัญที่สุดที่อยากจะนำเรียนในตรงนี้ก็คือเขาทำงานเนี่ยเป็นการทำด้วยใจเขาก็จะใช้ กองทุนซึ่งเขารวบรวมกันมาแล้วก็ทำกันมาหลายปีแล้วได้รับความสนใจจากหน่วยงานต่างๆก็มากมายเหมือนกันแต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยยังมีน้อยนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นหัวหน้าของหน่วยอาสาสมัครเนี่ยเขาก็บอกกับผมว่า หลังจากที่ทำมาสิ่งต่างๆที่เคยเสียหายก็กลับมาดีกว่าเดิม
ตรงนี้เป็นที่เขาบุกรุกนะคะตรงก่อนมันจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ตรงนี้แต่ที่หลังเขาบุกรุกอ่ะมันหลังจากจะคิดเขาอาจจะคิดจะทำรีสอร์ทหรือบ่อกุ้งเราก็ไม่ทราบได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็มันจะอ่าเราก็ยึดคืนด้วยเป็นชาวบ้านเนี่ยมาขอคืนก่อนเขาก็จะไม่ยอมทีหลังหน่วยงานราชการเขาก็เข้ามาช่วยบ้างเราจะปลูกป่าทดแทนที่มันไม่มีแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีผึ้งอยู่ในป่าชายเลนบ้านเราเยอะ หลังจากมีการทำลายตัดไม้ไปเยอะเนี่ยค่ะผึ้งก็หายไป ผึ้งที่อยู่เพราะว่ามันมีกล้วยไม้อยู่ไง ทีนี้ชาวบ้านที่ลงไปหากุ้งหาหอยเนี่ยเขาจะเอากล้วยไม้ขึ้นมาด้วย ติดไม้ติดมือมา ชาวบ้านหนึ่งคนเอาสองคนเอาสามคนมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็เหมือนจะหายไปเลยสูญพันธุ์หลังจากที่เรามีโครงการปลูกป่าชายเลนแล้วก็มีโครงการคืนกล้วยไม้สู่ป่าชายเลนนะคะ ซึ่งเป็นความคิดของของประธานประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนคนก่อน ซึ่งดีมากคู่กันก็คือทำโครงการเลี้ยงผึ้งในป่าชายเลน เป็นโครงการที่ไปด้วยกันค่ะ เราก็จะเอากล้วยไม้ที่เราเอาขึ้นมานี่แหละ ตัดลงไปไปปลูกต่อคือเอาในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาทดลองเอาเขาเรียกว่ากล้วยไม้ที่ที่อยู่ในตลาดที่เราซื้อมา ไปปลูกด้วยก็ก็อยู่ได้ค่ะ
นอกจากในการดูแลป่าในเรื่องของต้นน้ำปลายน้ำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเพิ่มเติมของสิ่งที่ขาดหายไปคือกล้วยไม้ปกติป่าชายเลนเราก็มีเรื่องกล้วยไม้ซึ่งก็ อาจจะมีพันธุ์ดีๆที่โดนโดนเอาไปจำหน่ายนะฮะโดนจำหน่ายแล้วก็โดน นักนักเล่นไม้เนี่ยนำไปแล้วก็ได้ขาดหายไปแล้วก็วันนี้เราก็ต้องนี่มาเสริมเติมแต่งนะฮะเพราะว่าให้เกิดความสมบูรณ์ทุกทุกภาคส่วนของของระบบนิเวศ
และนี่คืออีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่ที่หก
ต้องทำเป็นกิจกรรม
บ้านแหลมหิน ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา
ชายเล่ เด็กชายเล่ เด็กชายเล่รักป่าชายเล่ สาเหตุที่ว่าพวกผมกลุ่มรักป่าที่ทำงานตรงนี้ที่ได้หยิบยกน้องๆขึ้นมาทำงานนะครับเพื่อสื่อสารให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพราะว่าน้องๆนี่แหละเป็นตัวเชื่อมโยงที่ดีนะครับ
สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี่นะครับ ผมนั่งฟังเขามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วน่าชื่นชมทีเดียว กิจกรรมที่เกี่ยวโยงกับบ้านทองหลาง ก็เรื่องการอนุรักษ์ การปลูกป่า และก็การสร้างจิตสำนึกให้เกิดกับเยาวชน เยาวชนเหล่านี้เปรียบเหมือนต้นกล้าที่จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของทางจังหวัดพังงา ให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต
คือคือทางกลุ่มของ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 ผมนะครับหรือว่ากลุ่มรักป่าบ้านแหลมหินคือเล็งเห็น ด้านทรัพยากรอาหาร ทางทะเล ตรงนี้นะครับถ้าว่าทางกลุ่มไม่มีจุดที่จะต่อยอดตรงนี้มาช่วยดูแลรักษาฐานทรัพยากรอาหารทางทะเลซึ่งในอนาคตอาจจะอาหารบางอย่างอาจจะขาดหายจากท้องถิ่นซึ่งอาหารท้องถิ่นปัจจุบันนี้ซึ่งหายากอย่างเช่นพวกปูปูพื้นบ้านบางท่านอาจจะไม่รู้จักปูพื้นบ้านคือปูอะไรนะครับตอนนี้ ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านของแหลมหินหรือทองหลางยังหากินได้ซึ่งทางกลุ่มของเรามองฐานทรัพยากรเป็นห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งซึ่งเป็นห้างธรรมชาติของเรานะฮะท่านสามารถไปหาได้โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองตรงนี้นะฮะมามาประกอบอาหาร
ก็ตั้งแต่ที่ว่าหนูเริ่มต้นเข้ามานะคะ ตอนนั้นหนูก็ยังเป็นเด็กๆเหมือนกัน ก็ยังไม่เคยรู้ว่าการที่ทำป่าชายเลนเราทำไปเพื่ออะไร แต่พอได้เข้ามาแล้ว มันได้รู้ถึงว่า ป่าชายเลนของเรามีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเพราะว่าทำมาเรื่อยๆ มันก็ฝังในจิตใจอะค่ะว่าเออเราน่าจะทำตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ เราน่าจะชวนน้องๆทุกคนมาทำตรงนี้
โครงการเด็กชายเลรักป่าชายเลน อันนี้ยังยั่งยืนแน่ในความคิดของพี่นะคะ เพราะว่า ถ้าถ้าพวกเขานึกรักจริงๆ รักด้วยหัวใจเหมือนที่พวกเรารัก เขาก็จะดูแลและก็รักษาปกป้องไม่ให้มีการทำลายเพิ่มขึ้นค่ะ
ภาพความสุขของชาวบ้านที่เกิดจากความร่วมกันวางแผนและร่วมมือกันฟื้นฟูผืนป่าที่ถูกทำลายให้กลับขึ้นมาใหม่ ซึ่งผลสำเร็จที่ได้ก็คือการมีปูปลามากขึ้นตัวใหญ่ขึ้นหอยที่หายากก็คืนกลับมา กลายเป็นแหล่งอาหารให้คนในชุมชนสามารถเข้าถึงได้ นอกจากนี้ผู้ใหญ่ในชุมชนยังได้ชักนำเด็กและเยาวชนของหมู่บ้านให้เกิดความรักและหวงแหนทรัพยากรท้องถิ่น พร้อมที่จะขึ้นมารับช่วงเป็นทายาทสืบทอดดูแลป่าชายเลนของชุมชนต่อไป และความรู้ที่ได้จากการลงพื้นที่พบเห็นกิจกรรมมากมายในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนของชาวบ้านนี้เอง จะสร้างแรงบันดาลใจในการผลิตสกู๊ปข่าวให้ออกมาสมบูรณ์ทั้งเนื้อหาและภาพได้อย่างไร ติดตามในสกู๊ปข่าว ห้า นาทีต่อจากนี้ครับ
ในอดีตป่าชายเลนของชุมชนมุสลิมบ้านทองหลางและบ้านแหลมหิน ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ได้ถูกบุกรุกทำลายสร้างความเสียหายไปนับร้อยไร่ สาเหตุเพราะการแสวงหาประโยชน์ของนายทุนคนนอก ไม่ว่าจะเป็นการทำเตาเผาถ่านจากไม้โกงกาง และการทำนากุ้ง รวมถึงการเข้ามาของอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยว ทำให้ป่าชายเลนซึ่งเป็นสมบัติสาธารณะมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จนกระทบไปถึงความมั่นคงทางด้านอาหาร เพราะในป่าชายเลนนั้นจะประกอบด้วยพืชพันธุ์และสัตว์น้ำหลากหลายชนิด ที่สามารถเป็นได้ทั้งอาหารและยาสมุนไพร และที่สำคัญยังเป็นที่วางไข่และอนุบาลสัตว์น้ำตัวอ่อนก่อนที่จะออกไปเติบใหญ่ในทะเล จากที่เคยล่องเรือหาปลาปูกุ้งในลำคลองใกล้ๆได้ไม่ขาดจนช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา เราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ต้องนำเรือล่องออกสู่ทะเลไปหาปลา จากนั้นมาเราเริ่มรู้สึกถึงความสูญเสีย นี่คือคำพูดบางส่วนของชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่
บ่อกุ้ง เริ่มมามันเปลี่ยนสภาพเลยเปลี่ยนสภาพจากป่าโกงกางเป็นนากุ้งทีนี้พอพอเลี้ยงกุ้งน้ำเสีย หลายๆปีเข้านะน้ำเสียอาหารก็ไม่มีเลย เหลือก็ไม่มากปลาที่เคยอุดมสมบูรณ์มันก็ต้องหนี ใช่ไหม มันก็หนีมั่งตายมั่งเลยก็ต้องลุก มาเพื่อ ต่อต้านแล้วก็ยึดคืนแล้วก็ฟื้นฟูเพื่อจะให้กลับสภาพ มา ป่า อุดมสมบูรณ์แล้วก็เรื่องอาหารมันก็ตามมาทีหลังแบบนี้ครับผม
ชุมชนได้ตระหนักถึงผลกระทบจากการที่ป่าชายเลนเสียหายและลดน้อยลง จึงรวมตัวประชุมวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา จัดกิจกรรมฟื้นฟูและรักษาผืนป่าชายเลนอาทิ การสำรวจป่าชายเลนเพื่อศึกษาพันธุ์พืชสัตว์ป่าการฟื้นฟูและการป้องกันป่าชายเลนร่วมกับชุมชน สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ผืนป่าชายเลนและทะเล การทำเขตอนุรักษ์และเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเช่นหอยกัน รวมถึงการปลูกฝังเด็กในพื้นที่ให้รู้จักทรัพยากรท้องถิ่นหันมากินของพื้นบ้าน แม้หลายครั้งจะพบกับอุปสรรคถูกคนภายนอกเข้าใจผิดแต่ชาวบ้านก็ต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ จนความสมบูรณ์ของป่าชายเลนเริ่มกลับคืนมา ความมั่นคงของสังคมไทยเนี่ยเราเคยมีคำพูดว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วหลังจาก ช่วงสักสี่ห้าสิบปีมาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ เพราะเราไปไปผลิตอาหารเพื่อส่งออกไง นะแต่จริงๆแล้วชุมชนเนี่ยเขาถือว่าทะเลก็ดี ป่าไม้ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับทรัพยากรที่เขาสามารถจะไปเอาตอนไหนก็ได้การไปเก็บเห็ดในป่าการไปจับตัวกุ้งปลามาแล้วก็มามาบริโภคในครัวเรือนหรือที่เหลือก็จำหน่ายแต่ไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่สิ่งเหล่านี้เป็นความมั่นคงของสังคมไทยที่เราต้องช่วยกันรักษาครับ
จากการที่ได้ลงไปถ่ายทำนี้ผมรู้สึกมีความภูมิใจที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกัน อนุรักษ์ธรรมชาติของป่าชายเลนได้ไว้ให้ลูกหลานเรา ได้ใช้ในอนาคตต่อไปครับ
ทำให้ทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันมีค่า ถ้าสมมุติว่าเคยหรือกะปินะคะ มันขาดหายไปจริงๆมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนเจ้าบ้านที่เราต้องกินทุกวันแล้ว ถ้ามันไม่มีป่าชายเลนเเคยมันจะมีไหม เราจะมีเงินมากน้อยแค่ไหนถ้าเราก็ซื้อไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเคยให้เราซื้อ
หลังจากได้ดูสกู๊ปข่าวชิ้นนี้แล้วผมคิดว่าทุกคนที่ได้รับชมจะตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและป่าชายเลนกันมากขึ้น และจะนำไปสู่การรักษาฟื้นฟูฐานทรัพยากรอาหารของชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยการนำแบบอย่างองค์ความรู้ที่ได้รับชม ไปต่อยอดขยายผลในพื้นที่ข้างเคียงหรือพื้นที่แห่งอื่นๆนะครับทั้งนี้ก็เพื่อรองรับวิกฤตอาหารและวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าผมอยากให้ทุกคนนั้นมองในมุมที่กว้างขึ้น เพราะว่าเรื่องป่าชายเลนไม่ใช่เรื่องไกลตัวเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับ แม้ว่าเราจะเป็นคนเมือง แต่ว่าในชีวิตความเป็นจริงนั้นเราไม่ได้มีแค่ตึกรามบ้านช่องเท่านั้นแต่สิ่งแวดล้อมเกี่ยวพันกับชีวิตของทุกคนด้วยนะครับ เอาง่ายๆครับว่าแค่เรากินส้มตำปูเค็มกินกะปิ ป่าชายเลนก็เกี่ยวกับเราแล้วล่ะครับ ติดตามปฏิบัติการการทำงานของสื่อมวลชนเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมในทุกท้องถิ่นทั่วไทยได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ